สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายซื้อผู้ซื้อคนจ้า พี่น้องป้องป่ายจ้าเห็นจานเปล่าๆนี่บ่แม่นว่ามาดามสิมากินอาหารว่างเด้พี่น้องบ่ทันได้เทแนวกิน <laughs> บ่แม่นอาหารว่างมื้อนี้มาดามสิกินอีหยังพี่น้องโอ้ยหิวข้าว
Madam Nuch UK ณ ขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ
ไปช้อปปิ้งหัวตะมานะคะไปร้านพี่รุจีมา มื้อนี้สิกิน อันก้อยขนมเส้นซั่วขนมเส้นใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขอสิเทแล้วโอ้น้ำปลาแดกลงแล้วเด้อ พี่น้องพูนน่ะ เป็นกะละมังโอ้ยล้น นั่น โพดพ่อบ่พี่น้อง โอ้น้ำล้นน้ำล้น โอ้ยสดทะแม่สดทะแม่ แซ่บเด้อพี่น้อง ซาวขนมเส้นไว้นะคะ พี่บักเกียเนี่ยไปได้มาตลาดพี่รุจีแล้วค่ะเด้อ บักเกียหน่อยบักเกียนี่ก็มีนี่ บักเกียตองแรงก็มี นะคะอันนู้นเขียวๆนี่กับบักเกียปอบานเฮาเนี่ยละพี่น้อง มาค่ะมา หิวเข่าค่ะหิวเข่า ก้อยขนมเส้นถ้วยใหญ่ๆโอ้โอ้ เอา ที่เดียวกระมังห้องปากคน มาปวดโป้แท้ แคบหมูก็มีนะคะ เรากับมาดามกับสีไส้บักพริก บื้อพี่น้อง ห้อยลงไปเลยค่ะ ห้อยลงไปโลดบักพริกเนี่ยบักพริกเขียวพี่น้องหาบักพริกกระเทียมก็ได้พี่รู้จีว่าบักพริกกระเทียมเหมือดพะนะ บ่มาพะนะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาดามนึกมาถ้วยน้อยมาพี่น้อง กะละมังโลดกะละมังสีส้ม นี่แหละค่ะ บ่บอกลายยาหางกินแล้วพี่น้อง แซ่บๆค่ะซ่าน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกใส่ น้ำผงชูรสเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ หมกพริกอันนี้เผ็ดเด้อพี่น้อง แซ่บหมกน้ำไม้แซ่บ กินน้ำก่อน มาพี่น้องมา คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อันนี้มากัน มาปิดชุดอะค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ถั่วงอกก็มีนะคะที่ถั่วงอกนุ่มใส่เลยค่ะ มื่อนี้ไปได้บักเขียข้างกบมานำ ข้างกบข้างเขียด คำยังไงพี่น้องโอ้โอ้โอ้ กะละมัง <laughs> ครับพี่น้องครับ ใส่ตุ้มหู ให้มาข้าน้ำดำเปื้อ แซ่บพี่น้องจ้ะ ถั่วงอก หวานลงไป กินเลยค่ะ ว่าจะไปซื้อหมากสตอ หมากสตอกับบะหมี่ ใส่น้ำปลาแดก ขนมเส้นคลุกน้ำปลาแดกซื่อๆก็แซ่บแซ่บได้พี่น้องคันหิวมาก ผักพริกอันนี้ใส่หมกหน่อไม้แซ่บ ใส่หมกหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้สุดยอด กับกินกับก้อยแซ่บแห้ง เผ็ดพี่น้องเผ็ด หวานจุ๊ยๆอันนี้หวานจุ๊ยๆ ไม่ลมแห้งพี่น้องจ๋า ตักมาใส่กระมังก่อนพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
MUM Mommy.
MUM มัมจ้ะ
Yeah, I got this. The means was สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Huh?
มาพริกกันหน่อยให้ไปใกล้ กินน้ำมั้
บ่
กินรสซิมึงแน่จะค่ำ
บ่
มันเป็นยัง
บ่ มันเผ็ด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 
<laughs> มันเผ็ด
เผ็ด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 
แซ่บๆพี่น้อง
บ่แซ่บ บ่แซ่บ
ทุกอย่างกัน
ไปจากใจเลย
แล้วแม่แซ่บไหมอ่ะ
บ่แซ่บ
ลูกสาว นั่งเทียง ห้ามประเดี๋ยว ปั่นถั่วงอกลงก่อนไปน้อง จวดลงไปก่อน <laughs> เอาเลยสบาย เห็นยำได้ก็หิวจะเข่าแล้วปะติ มาเด้อพี่น้องเด้อ
Get up, babe, get up, babe, get up, babe.
ล่ะล่ะ
Get up, babe, get up, babe, get up, babe.
จัดมินเอ้ย
Yeah.
อย่าเสียงดังไหมล่ะลูก
Sorry. Sorry.
Thank you ค่ะ
There you go. Here you go.
จ้ะ
Get up, babe, get up, babe, babe, babe.
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ทั้งหิวทั้งแสบ เหนือคำบรรยาย เขียมันจะบักเขียมึง มันบักเขียปอบักเขียข้างกบ บักเขีย น้อย อยากนั้นก็ว่านลงไปเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดก เหรียญทองซะเหรอ
Mommy, I made a box. Mommy made
เหียแล้ว เหียซากเหียซากแล้ว จะหมด ซั่วขนมเส้นใส่น้ำปลาแดกซื่อๆก็แซ่บอ่ะทีนี้ น้ำปลาแดกติดน้ำข้อน้ำข้าง ให้น้ำหอมกินไหม โอ้ย เทลงหมดเลยค่ะ พูดอะ คาวเดียวนั่งกิน 12 13 นาทีแล้ว นั่งปุ๊บไปกินเลย <laughs> เว้าบ่ได้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้มาดามแหน่เด้อจ้าเด้อ พี่น้องที่น่ารักทุกผู้ทุกคน คอมเมนต์ได้เด้อ บ่คิดเงิน คอมเมนต์ไปเลย เดี๋ยวมาดามไปเยี่ยมยามถามข่าว ถั่วงอก เอาลงเลย โอ้ย 14 นาทีอีกแล้วพี่น้อง เป็นยามลง ลงยากยากเลยบัดนี้ กินข้าวเดียวแต่ว่าลงบัดนี้โดนขนาด หมุนติ้วลิ้วติ้วลิ้วอยู่นั่นน่ะ เอาอีกคำหนึ่งพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาดามกับสิเซาแล้ว มัน 14 10 คนก็ต้องแซ่บ เทแคบหมูใส่แซ่บเติม ก้อยขนมเส้นใส่แคบหมู เอาละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดามจะกินต่อ กินหลังไมค์ แค่นี้ก่อน เวลาไปเร็วเหลือเกิน ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ สุผู้สุคนเลย ขอบคุณหลายๆ จ้า